แต่งตัวหล่อจะไปไหน
ฮะ
แต่งตัวหล่อจะไปไหน
อาบอก
เธอแต่งตัวจะไปไหนเหรอ
กินเจออันนี้
หามิน หาทำไมอ่ะ มินนี่ มินนี่ไปไหนอ่ะ
นี่กินดา
มินนี่กินยา มินนี่เป็นอะไรถึงกินยา
นี่กัน
อาบุก
กินดา
สบายดีป้าลูก สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งหลายเด้อจ้า เอฟ ซี ที่น่ารัก ยายแว่นมาทางนั้นเลยเนาะผู้มาคอมเมนต์เคยหลา
เอาคืน
บ่เอาอีกโดดขอนทอน
โอเค
อุ้ยอย่าเผาได้อลูก
เอากระโต๊ะนะ
นอนมานอนมากอมน้องนอนเนี่ย
นอนผิดจัง
สิให้สิบพัน
บ้าวะ
ใครกอมน้องนอนได้สิให้สิบพัน
ลุงนี้สิมาแล้วลุงนี้บ้านเราลุงนี้บ้านเรา
อยากไปหาพ่อถามแล้วถามอีก คันลุงลงมาค่ำก็
ว่าเขาพาไปเซเว่นนะ
ถ้าลุงลงมาค่ำก็มื้ออื่นเช้าเราจังขึ้นหับบ่สินลงมาเลย
มาติ
หึ
ว่าคอยแวะเซเว่นได้ขนมเห็ดก่อน
โดย
ตัวคอยสิบอกให้พวกเราแวะเซเว่น
เออมาเฮาก็แวะ สิแวะอยู่สวนบ่คือแวะตุน นั่นหลักสามนี่
สวรรค์ไม่ใช่ของใด
ข้างทางหั้นเด้
บอกมันแพ้
อืมอย่าเฮ็ดเอื้อยลูก
อืม
อือเอออย่าไปเฮ็ดปลั๊กไฟเด้อ
เจ็บเป็นไหน
อย่าเฮ็ดไฟสิช็อต
ยา ทอที่ยักก็ห่วย
ตื่นมามื้อเช้าบ่ถามหาพ่อ นอนเบิดคืนน่ะบ่ได้ถามหา
เฮ็ด
ปกติมันสิถามหาเดะ
มันสิตก
นอนนำกันก็ถามหา อันนี้ เมื่อยเล่นแล้วพัด
มามา
พ่อชินไปไสพ่อชินหา หาพ่อชินแหน่
ไปเก็บมาไหม
อ๋อ
อาเจ๊
มาพี่ เอาขนมให้ มา
เฮ้ยน้องแม่ถ่ายคลิป พ่อบ่อยู่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตีกัน บ่ห้ามอีกนะเราก็เอื้อยน้องเขาอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด อืมหน้าฉันทำไมแดง
มาเฮ็ดลุงเห็ดมันก็ได้
อย่าเฮ็ดน้อยอย่าเฮ็ดแม่ มันเจ็บลูกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดมันเจ็บ อย่าเฮ็ด ฝนสิตกดินบ่เด็ดน้ำลาย
ตกลิ้นเหรอเนี่ย
ฝนตกดินลงเลยหลายวันบ่เว้นวาง
แม่ติ้งไปเลยไปเศร้าลูก
ดู
มีรถแท็กซี่ติ
นี่
<coughs> มีได้ก็เห็นจอดอยู่ใน ข้างกัน
จะเห็น
อือ
ข้างนั่นเห็นบ่คันสีฟ้าอันนี้ในแนวรถแท็กซี่
เห็นอะไร
แท็กซี่ลาวเฮา บ่แม่นไปเข้าเซเว่น แม่นบ่
ตัวนั่นกัน
สิเอาสิบอย่าง
เดิน
เดี๋ยวมานอนเลย นอนดีๆลูกนอนดีๆ สิบโมงนะ
มาจดอัมจด อัมจด
ตด
อัมจด
อืมก็ให้ถูกก็ถูก หาน้องขี่นะลูก
มาขี้ มาคิดว่าให้จะลา
อย่าไปเห็นได้มันบาดมือได้นะลูก สิบโมงเช้านาทีแล้วยังบ่นอน จักอีถ่ายคลิปแล้วตอนใดก็ได้ ถ่ายแต่ละทีสองนาที
นี่ อิน ไปจ้าไป
ขึ้นได้บ่ มาแปรงคอมันก่อนลูกคอมันสิหลุดแล้วนะ มาแม่แปรงคอมันหายมา เร็ว แปรงคอมันให้น้องนะลูกก็คือคอมันสิหลุด
ออกยุ่นแป้งคอหัน ออกยุ่น
อย่าไปจกลูกกระปูนะ มันเปื้อนมือ ส่วนน้องแห้งแล้วก็ ไปไล่มินไล่มินลูก อย่าเรียกไล่มินไล่มิน หมอนตกแล้วหมอนตกแล้ว หามหมอนหามตกแล้ว เนี่ยเวลาเขาปลุกนะนอนเซย บักโน่ดิ มันปลุกไปเผากะ สบายได้สูนี่ ห้ามสิถ่ายให้แม่บ่
ถ่ายรถถ่ายรถ ถ่ายรถ
อืม
สองนาทีแล้วเลย
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น ปัดปีกไม่เมา
เลือดขอฉี่ บ้าออกหานะ
แล้วออกเร็วๆสิป้ากี่พุ่นปะนี่ ก่อน
ได้ยังอ๋อแล้วว่าไงหลัง
โอ้บ่บ่จักเถื่อปีแมงเมา
มันไหล ยำผลมันมี
อันนี้ก็โต๊ะขนม จ้างน้อยมากกับเด็กน้อยติดตรงนี้
ขอไอ้นี่แหละสื่อ หืม เฮ้ยเพิ่นสิตกอยู่ดอก <coughs> เจ็ดจน รู้อะไรก็ทราบ
อย่ามองลูกอย่ามองกี่พุ่นนะ
ขี้มูกนะ
ไปเช็ดมูกก่อนไปเช็ดมูกเช็ดแพ้นะ
ก็สิซื้อโอวัลตินน้องกินได้อยู่ บ่ บ่ดีกว่าเอามาม่าสั่งหน่อยแหละ
จะได้กินเยอะนะเยอะหน่อยต้องให้มันจะได้กิน อยากกินต้มไข่ลูกข่อย เอาเมียนลูกเอาเมียน
เอาดีบ่
โดนบ่มีไพ่ไพ่รับนะป้าป้า บ่เล่นบ่เล่นมามา
กินได้
ดูป้าไปนอนป้า
กินได้
มานอนลูกมา
กินได้กัน
ไปขี่รถใส่มานอนกันเลย <coughs> เก็บไปเมียนเด้อรอเด้อ หมอนนะ แป๊บไปแล้วคุณนะตายเลย อืม โอ้ยคนน้อย บัดลืมบัดคิดออกแล้วก็ถามหาพ่อแล้ว ตอนลืมก็เงียบ บัดได้ก็ถามหา พุ่นโง่ไปทางผูกบ่ออกนอกเลยลูกฝนตกนี่
ข้างนอกนอกเลยบอกให้ไปนะ
ฮะ ไป มาตอนแลง มึงแน่พากระติกกับบ่เก็บไว้เด้อ เดี๋ยวนั้นก็แตก มันสิไหลแห้งนะลูกกินหลุมนี่นะ
อะไรดู
<laughs> น้อย ยกล้ออีกเลย
อยู่ได้นี่
อืม อืม แน่ โอ้มัดผม เท่แท้ หล่อแท้ เอามือออกก่อนแม่บ่เห็น เอามือออก สบายดีปะลุงดู โอ้หล่อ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  อยากมัดผมจอกเพิ่นว่า มัดผมดู <laughs> ให้แม่มัดผมให้
เจ็บ
หึ
เจ็บ
เจ็บ
อืม
เจ็บก็เอาออก <laughs>
<laughs>
นี่หลุดเลย หลุดแล้ว ยังบ่นอนอยู่พี่น้องเอ้ย สิบสี่สิบเอ็ดโมงนะ
อืม
ไปแล้วพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเนาะ ขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องน้องสาวหล่า น้องบางกอน ช่องแม่ บ๊ายบายปะลุงเลย จุ๊บจุ๊บ สบายดีพ่อ สบายดีงามงามงามๆลูก โดยนบงามงาม แนวไหนแม่พาเฮ็ดนะ แม่พาประคำเฮ็ดแนวใด ทู ทู ทูป้าลุง ถือขนมให้หำหน่อยกินแหน่ อ้าวสิขึ้นโน่นพอดับ ลูกค้ามาซื้อของ อะไร
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。